หลังจากที่เราไปต่อ ต่อไหล่นะคะ ทีนี้เราจะมาทำปกนะคะ ต่อไหล่ต่อตะเข็บข้างให้เรียบร้อย กระเป๋าเราโค้งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้ให้นักเรียน เตรียมที่จะใส่ปกนะคะ โดย คอด้านหลังเราเดินกันยืดอย่างนี้นะคะ คอด้านหน้าก็ต้องเดินกันยืดอย่างนี้นะคะ จากนั้น ให้เอากรรไกร ขีบนะคะ ขีบประมาณเว้นครึ่งนิ้วครึ่งนิ้วขีบคอด้านหลังให้เป็นลักษณะนี้นะคะ อ่า อย่าให้เลยเส้น แล้วก็มุมนี้นะคะที่เราจะเข้าปกนี้ด้วยนะคะ ขีบไว้เลย แล้วก็ของด้านนี้ด้วยนะคะ ขีบไว้ลักษณะนี้ เขาก็จะเป็นเส้นตรงอย่างนี้ คราวนี้ ชิ้นที่เป็นตัวปก ต่อกลางหลังเรียบร้อยแล้วนักเรียนเดินกันยืดให้เรียบร้อยนะคะ หมายถึงเดินตรงเส้นเลย จากนั้นเอามุมนี้ มาใส่ที่นี่มุมนี้นะคะ เราจะเย็บทีละมุม เอามุมนี้มาติดกับตรงนี้ที่เราขีบเมื่อกี้นี้นะคะ แล้วก็ เส้นที่เรากำหนดว่าตรงนี้เป็นไหล่ก็ให้ตรงกันนะคะ ตอนที่เรากิ้งแพทเทิร์น เราก็ต้องทำสัญลักษณ์ไว้ว่าไหล่อยู่ตรงไหนนะคะ จะได้ตรง ของด้านนี้เหมือนกัน เอามุม นี้กับมุมนี้ตรงกันนะคะ มุมนี้กับมุมนี้ตรงกัน กัดเข็มหมุดไว้ ตรงตะเข็บไหล่แบตะเข็บนะคะ กัดเข็มหมุดไว้ แบบนี้นะคะ แล้วก็ไล่เส้นนี้กับเส้นนี้ให้ตรงกัน เอาเข็มหมุดล็อกเป็นช่วงๆเลยนะคะ หรือใคร ไม่ถนัดก็เนานะคะ เนาให้ตรงกันไว้ จากนั้นเราจะเย็บนะคะ เย็บจากมุมนี้จัดให้ดี เย็บจากมุมนี้ เดี๋ยว เย็บจากมุมนี้ ค่อยๆเย็บตรงมานะคะ เย็บให้เขาติดกัน ตะเข็บแบตะเข็บให้เรียบนะคะ อย่าให้ตึง เราจะใส่ปกนะคะ เรากำลังเตรียมใส่ปกเทเลอร์ ก็เย็บให้นักเรียนดูว่าใส่ยังไงนะคะ นี่ พอได้อย่างนี้คลิป ช่วงนี้ครูพยายามปรับปรุงคลิปให้ชัดเจนกว่าเดิมนะคะ ก็ให้นักเรียนเข้ามาติดตามชมทุกๆคลิปที่ครูลงให้นะคะ เพราะว่าอันที่ลงหลายปีแล้วก็จะ ไม่ค่อยชัดมาก คราวนี้ก็ปรับปรุงใหม่ให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ก็อันไหนที่นักเรียนดูของเก่าไม่ชัดเจน นักเรียนก็มาดูของใหม่ได้นะคะ ครูจะทยอยทำคลิปวิดีโอรุ่นใหม่ๆออกมาให้นะคะ อ่า พอได้อย่างนี้เสร็จนะคะ นี่ นี่เขาก็จะมี ส่วนกลางหลังมาอย่างนี้ก็จะ ติดกัน คราวนี้เหลืออันนี้ เราขีบที่นี่แล้วเราก็สามารถเลี้ยวได้ นักเรียนก็กัดเข็มหมุดเย็บส่วนที่เหลือเลี้ยวมาทางนี้นะคะ กัดเข็มหมุดเลี้ยวมาทางนี้ มาให้สุด ปกบนเลยนะคะ นี่ปกบนอยู่ตรงนี้นะคะ อ่า เส้นเดิม บางทีเราเรากิ้งคาดเคลื่อนนะคะ นักเรียนก็เอาตามตามปกบนเป็นหลักนะคะ เอาตามปกบนเป็นหลัก แล้วก็วัดไว้ว่า อ่า จากปกล่างมุมนี้มาหาปกบนนี่ห่างกันเท่าไหร่นะคะ ชิ้นของสาบก็จะได้ทำเท่ากันนะคะ ห่างกันหนึ่งนิ้วกระเบียดนะคะ หนึ่งนิ้วกับอีกขีดหนึ่ง นักเรียนก็จำเข้าไว้พอถึงชิ้นของสาบนักเรียนก็ไปทำให้เหมือนกัน ก็เย็บมาอย่างนี้นะคะ อ่า คราวนี้ เราก็จะมาทำด้านนี้นะคะ ด้านนี้นะคะนี่เลี้ยวไปเหมือนกัน จับจับเขาหักเลี้ยวไปนะคะนี่ ตรงนี้เมื่อกี้เราเย็บหยุดอยู่แค่นี้เราก็หักเลี้ยวไป ข้างนี้ก็วัดจากตรงนี้มาหนึ่งนิ้วกระเบียดนะคะ เพราะว่าฝั่งนั้นเราห่างหนึ่งนิ้วกระเบียด เราก็วัดให้เท่ากันนะคะ วัดจากตรงนี้เข้าไปหนึ่งนิ้วกระเบียด ทำเครื่องหมายไว้ นะคะ เอาชิ้นนี้เป็นหลัก ชิ้นปกบนเป็นหลักนะคะ เพื่อความสวยงามนะ นี่นักเรียนก็กัดไปอย่างนี้ ให้ตรงกัน ให้จุดเขาตรงกัน ถ้าไม่ตรงนักเรียนก็กัดใหม่ถอยหลังไป นะคะ บางทีมันมีบางอันผ้ามันยืดหยุ่นได้ บางทีมันยืด เราจับแรงมันก็ยืด เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ กัดเข็มหมุดใหม่ ดึงกลับไปนะคะ ถ้าเกิดมันเกินก็ดึงกลับไป นี่พอได้แล้วก็เย็บ เย็บให้เขาติดกัน นี่ก็ ก็ได้อย่างนี้นะคะ คราวนี้ นักเรียนก็ต้อง ตัดตะเข็บให้เล็กลงนะคะ เดี๋ยววิธีตัดตะเข็บเดี๋ยวทำให้ดู จุดแรกนะคะ ตรงมุมปลายปกนี้นักเรียนขีบนะคะ เอาขากรรไกรคมๆขีบเข้าไปอย่างนี้ให้เขาแยกออกจากกันอย่างนี้ จากนั้นตัดตะเข็บนี้ให้เล็กลงเหลือประมาณครึ่งเซนนะคะนี่เหลือประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปรีดแบตะเข็บนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรีดแบ เดี๋ยวรีดมาให้ดู ทีนี้ตรงคอด้านหลังนี้ก็ตัดให้เล็กลงเหมือนกันนะคะ ตัดให้เล็กลง นี่รีดแบอย่างนี้นะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ของชิ้นสาบก็เหมือนกัน ทำเหมือนกันเลยนะคะ ชิ้นสาบทำเหมือนกันเลย เอาสาบหลังกับสาบหน้ามาต่อไหล่กันก่อนนะคะแล้วก็เอาปกมาเข้าเข้าส่วนกลางก่อนจากมุมนี้มามุมนี้ก่อน ขีบแล้วก็ตัดตะเข็บเล็กลงนะคะ รีดแบ แล้วอันนี้ก็ทำเหมือนเมื่อกี้นี้ เลี้ยวมาย้ำตรงนี้ตรงนี้ วัดให้ได้หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่นิ้วนะคะ เดี๋ยวเราไปรีดแบตะเข็บแล้วมาทำต่อนะคะ คราวนี้เรามาประกบกัน เราเอาชิ้น ชิ้นตัวเสื้อกับชิ้นสาบประกบกันอย่างนี้นะคะ แต่นักเรียนจะต้องกัดเข็มหมุดทุกจุดให้ตรงกันก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้เขา เส้น คาดเคลื่อนเส้นจะได้ตรงกันนะคะ นี่นักเรียนก็กัดทุกจุด เอาแถวล่างทั้งหมดก่อน หมายถึงแถวล่างตรงนี้ทั้งหมดก่อน กัดให้ตรงกันนะคะ เดี๋ยวครูทำให้ดู มุมนี้ กับอีกมุมนี้ให้ตรงกันนะคะ จับให้เขาตรงกัน เอาเข็มหมุดล็อกไว้อย่างนี้ เป็นช่วงๆอย่างนี้นะคะ ทีนี้ตรงไหล่นี่ก็เหมือนกันให้ตรงกัน ตรงกันอย่างนี้ ทีนี้คอด้านหลังคอกลางคอหลังก็ต้องตรงกัน นะคะเอาเข็มหมุดล็อกไว้ก่อน นะคะแล้วก็แบ่งช่วงล็อกไว้ด้วย ทั้งแถบเลย ตรงนี้นะคะล็อกไว้ด้วย ไม่งั้นมันไม่ตรงกันเสื้อนักเรียนก็จะบิดก็จะไม่สวยนะคะอ่าพอได้อย่างนี้เสร็จเราจะเย็บปกบนก่อนก่อนที่จะเย็บ ไล่ขึ้นไปอย่างนี้เอาเข็มหมุดล็อกให้ตรงกันก่อนนะคะ ไล่ขึ้นไป เอามือเราปัดปัดขึ้นไปแล้วก็กัดเข็มหมุดบนล่างให้ตรงกัน นะคะแถวบนให้ตรงกัน ใช้เข็มหมุดเยอะหน่อย แล้วก็เนานะคะใครยังมือใหม่อยู่ก็เนาให้เส้นเขาอยู่นิ่งๆเขาจะได้ตรงกัน เว้นไว้ก่อนนี่ เราก็เอาเข้าจักแบบนี้นะคะ นี่เย็บแถวบนก่อน เย็บให้ดู เย็บทีละช่วงนะคะอย่าไปเย็บยาวทีเดียวมันจะไม่สวยเย็บทีละช่วง นี่ตรงนี้ก่อนมุมนี้ก่อนผลักอันนี้ไปผลักของอันล่างไป เย็บให้หยุดแค่มุมแล้วก็เดินจากมาอันนี้ก็หยุดแค่มุม ก็เลี้ยวมานะคะ จัดมุมให้เขาตรงกันนะคะ ถ้าเกิดเขามีอาการบิดเบี้ยวนักเรียนก็ต้องจัดใหม่ให้ตรงกันนะคะ นี่เย็บมา นี่จัดมุมเขาก่อนอันนี้เอาหลบไปเย็บอันนี้มาหยุดแค่ตรงนี้นะคะตรงมุมนี้เลย อ่าพอได้อย่างนี้เสร็จเข็มหมุดแถวนี้อย่าเพิ่งเอาออกนะ อ่าพอได้อย่างนี้เสร็จเราก็จะมาเย็บด้านสาบกลางนะคะด้านกลางนี่เย็บไปอย่างนี้นะคะ โดยกัดเข็มหมุดให้ตรงกันก่อนทุกที่เลย ที่นักเรียนเย็บรอบนอกตามที่ครูบอกแล้วเย็บกลับรีดกลับเข้ามารีดแบตะเข็บแล้วก็พับกลับเข้ามานะคะ จากนั้นนักเรียนเนาเนาเส้นนี้ด้านบนด้านล่างให้ตรงกัน ตรงคอเนาให้ตรงกันเรียบ <coughs> เรียบร้อยแล้ว พอเราเดินเสร็จ <coughs> เดินคิ้วเสร็จนะคะ เราจะต้องเดินยึด จากเส้นนี้นะคะจากมุมนี้เดินให้ทับ คอด้านหลังให้ทับกันไปหมดเลยเพื่อยึดสองแผ่นนี้ให้มันติดกันนะคะมาหยุดอยู่ที่ตรงนี้จากนั้นเพื่อที่จะให้คอมันพับได้สวยมันจะได้ไม่หย่อน เป็นถุงลงข้างล่าง หมายความว่าเสื้อบางตัวมันจะหย่อนเป็นถุงลงข้างล่างนักเรียนจะต้องทำวงรีแบบนี้ซึ่งช่างยุคใหม่ไม่ค่อยทำ สมัยพวกครูเรียนจะต้องทำทุกตัวนะคะไม่ว่าคอบัวหรือคออะไรเราจะต้องเย็บวงรีที่คอด้านหลังแบบนี้นะคะนี่นักเรียนเห็นไหมเย็บจากเส้นไหล่นี่โค้งมาประมาณหนึ่งนิ้วหรือสองเซนพอมาถึงตรงกลางแล้วค่อยๆค่อยๆเลี้ยวลงไปเป็นลักษณะนี้จากนั้นมันจะพับไปโดยอัตโนมัติเพื่อที่ให้แนวปกเราสวยนะคะจากนั้นนักเรียนก็ เนาสาบให้ตรงนะคะเนาสาบให้ตรงที่แล้วก็เข้าแขนนะคะนี่เข้าแขนแบบนี้เอา เส้นมุมไหล่ เวลาเข้าแขนก็เดินสองเส้นที่ที่ตัวแขนนะคะนี่เดินจากที่นี่เห็นไหมคะเดินจากที่นี่ที่ตัวแขนนะคะคราวนี้ ก็ให้ตัดตะเข็บให้เล็กลงเหลือประมาณ ครึ่งนิ้วหรือหนึ่งเซนนะคะ ตัดให้เล็กลงทั้งสองด้านทำเหมือนนักเรียนก็ตัดเฉลียงหุ้มเลยได้นะคะแต่พอนี้วันนี้ผ้าเราหมด เราก็เลยใช้ผ้ายืดแทนได้นะคะถ้าใครมี ผ้ายืดลักษณะนี้ ที่เราซื้อมาไว้ใช้คุ้นส่วนต่างๆบางคนก็ไปคุ้นรอบคอก็ได้นะคะใช้อันนี้แทนก็ได้ในกรณีที่เราไม่มีผ้าแล้วผ้าหมดครูก็จะใช้อันนี้แหละ เราก็วางข้างล่างนะคะกว้างประมาณสามเซนแล้วเย็บไปก่อนรอบหนึ่ง ชิดเลยแล้วก็เย็บเข้าไปหนึ่งตีนผีนะคะ เพื่อจะ เก็บงานด้วยไม่ให้ อ่าส่วนนี้หลุดลุ่ยแล้วเราก็กุ้นให้แขนสวยขึ้นนะคะ ก็ให้เดินไปหนึ่งรอบเย็บ เย็บแผ่นสีขาวนี้ให้ติดกันไอ้แผ่นสีขาวนี่มันมีหลายสีนะถ้านักเรียนอยากซื้อมาใช้นักเรียนก็ดูในอินเทอร์เน็ตในกลุ่มต่างๆที่เขาโพสต์ขายผ้าม้วน ผ้ากุ้นยืดนะคะเขาจะเขียนว่าผ้ากุ้นยืดนักเรียนก็สั่งมาไว้หลายๆสี เพื่ออ่าแล้วเราก็พับอย่างนี้นะคะผ้ายืดอันนี้ปกติเขาจะมีขายหลายสีนะพอดีครูซื้อมาใช้แค่ขาวกับดำถ้าเกิดนักเรียนชอบใจอยากจะซื้อไปใช้นักเรียนก็ไปดูที่ กลุ่มต่างๆที่เขาขายเกี่ยวกับอุปกรณ์ตัดเย็บ ผ้ากุ้นผ้ายืดนะเขาจะมีหลายสีนักเรียนก็ซื้อหลายๆสีมาไว้กุ้นงานของนักเรียนอันไหนที่มันสีใกล้เคียงนะคะแต่ว่าอันนี้ครูใช้ส่วนตัว ครูก็เลยเอาสีขาวนี่แหละ มันจะได้ใช้ได้หลายๆตัวสีครีมก็ได้เพื่อที่จะเวลาสาธิตให้นักเรียนดูมันจะได้มองเห็นถ้าเกิดเป็นสีเดียวกันทั้งหมด บางครั้งถ่ายวิดีโอมันก็จะมองไม่ค่อยชัด ครูก็เลยใช้วิธีเอาสีแตกต่างกัน มาใส่ให้ดูแต่เวลาเป็นงานตัวจริงนักเรียนก็ควรจะใช้สีเดียวกันนะคะหรือใกล้เคียงที่สุดนะคะนี่ก็กุ้นเก็บงานไปอย่างนี้นะคะค่อยๆเก็บงานไป เราก็จะได้ เสื้อสูทลำลองที่สวยงามนะคะทีนี้จากหลังจากนี้นักเรียนก็ไปเนาสาบให้เรียบ นะคะนี่เสร็จแล้วนี่เห็นไหมคะ เสร็จแล้วคราวนี้แขนนักเรียนสังเกตการหนุนแขนมันก็จะสวยขึ้นมามันจะดุลขึ้นมาทำให้แขนเราสวยนะคะทีนี้ไปเนาเนาสาบไล่ไปให้เรียบแล้วก็พับชายนะคะเป็นอันว่าเสร็จนะคะเดี๋ยวแซกลังดุมก็นักเรียนก็ไปวัดตรงตำแหน่งที่ครูให้ไว้แล้วนักเรียนก็ไปแซกลังดุมนะคะเดี๋ยวครูจะใส่ให้ดูนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันนะคะสวัสดีค่ะ